ขอเรียนเชิญผู้มีบุญทุกท่านร่วมสมัครเป็นผู้แทนเวียนประทักษิณรอบมหาธรรมกายเจดีย์เนื่องในวันมาฆบูชา วันพุธที่ 7 มีนาคม พุทธศักราช 2555 คุณสมบัติของผู้สมัครเป็นผู้ที่มีอายุระหว่าง 15-55 ปี แต่งกายชุดอุบาสกอุบาสิกา ไม่มีสัมภาระติดตัวระหว่างร่วมขบวน งดนำเด็กเล็กเข้าร่วมขบวน สามารถเดินระยะไกลได้ และขอความกรุณางดนำรถเข็นเข้าขบวน เปิดรับสมัครวันอาทิตย์ที่ 5 12 19 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2555 ระหว่างเวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา ยกเว้นช่วงเวลาปฏิบัติธรรม สามารถสมัครได้ที่เสา G7 L12 และ L24 ณ สภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกาย สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 028311234 และ 0827832010